สวัสดีครับผมไฟซอนเป็นอาสันครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมทุกวันเสาร์ที่สี่สุดท้ายของเดือนนะฮะเวลา สิบโมงทางช่อง PSU Connect แห่งนี้ครับกับรายการ PSU Champion รายการตอบคำถามนะครับที่จะมาท้าทายความรู้ความสามารถของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับด้วยเหล่าคำถามนะครับที่คัดสรรมาจากหลากหลายหมวดสาระความรู้มากมายเลยทีเดียวฮะซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่า สี่ อี พี ที่ผ่านมาครับได้รับเสียงตอบรับจากน้องๆดีเลยทีเดียวครับและวันนี้ก็เช่นกันครับน้องๆที่จะมาเข้าร่วมเล่นเกมกับทางรายการในวันนี้นะครับเป็นน้องๆจากวิทยาเขตที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองงามสามวัฒนธรรมครับ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนั่นก็คือวิทยาเขตปัตตานีนั่นเองฮะและถ้าพร้อมแล้วครับเราไปพบกับน้องๆกันเลย โอเคสวัสดีครับสวัสดีน้องอามิราน้องเชอการนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงฮะวันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับ
เตรียมตัวมาดีเลยค่ะพร้อมมากเลยค่ะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมมากนะครับก็คำถามของเรานะครับก็จะปะปนกันไปจากหลากหลายหมวดสาระของที่เราเปิดสอนกันเลยกันทีเดียวก็มาจากหลากหลายคณะเลยเพราะฉะนั้นคือขอให้ทั้งสองคนตั้งสติดีๆเก็บโบนัสแล้วก็ทุนการศึกษาให้ได้เยอะๆวันนี้พร้อมนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ พร้อมค่ะ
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 โอเคแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกติกาพร้อมกันก่อนครับไปกันเลยกติกาช่วงที่หนึ่งน้องๆต้องตอบคำถามทั้งหมดเจ็ดคำถามโดยจะมีตัวเลือกให้ทั้งหมดสี่ตัวเลือก น้องๆมีเวลาในการตอบข้อละไม่เกินสามสิบวินาทีโดยคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาท และข้อถัดไปจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นข้อละหนึ่งร้อยบาทจนครบทั้งเจ็ดข้อ และแจ็คพอตถ้าน้องๆตอบถูกทั้งหมดเจ็ดข้อรับทุนการศึกษาจากทางรายการไปเลยเต็มๆ สี่พัน บาท โอเคครับเข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคตอนนี้พร้อมแล้วไหมฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมนะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าสู่คำถามข้อที่หนึ่งกันเลยครับ คำถามข้อที่หนึ่งครับมีมูลค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทฮะ เรามาประเดิมกันด้วยคำถามจากคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมครับ โอเคพี่ขอถามพวกเราก่อนฮะว่าพวกเรารู้จักพลับพลึงทานกันไหมครับ
พลับ
ถ้าพับพลึงรู้จักค่ะ
พลึง รู้จักแต่พลับพลึงทานไม่รู้จัก
อ่ะโอเคพลับพลึงทานก็คือมันก็คือเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งนะฮะที่มีความสวยงามมากแล้วก็หาได้ยากมากเลยปัจจุบันนี้นะครับ อ่ะเข้าสู่คำถามกันครับคำถามของเราฮะพลับพลึงทานมีหน้าที่อะไร ในทางสิ่งแวดล้อมครับ มาดูตัวเลือกกันครับข้อหนึ่งฮะ พืชที่ใช้ในการบำบัดน้ำเสีย ข้อสองครับพืชที่ใช้เป็นดัชนีทางชีวภาพ ข้อสามพืชที่ใช้เป็นอาหารของมนุษย์ และข้อสี่ครับพืชที่ใช้ในการป้องกันกำจัดโรคพืชแมลงศัตรูพืชครับ พี่มีเวลาให้ปรึกษากันสามสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับ
นี่ค่ะ
ทีละข้อทีละข้อทีละข้อข้อหนึ่งบำบัดน้ำเสีย
แล้วข้อข้อแรก บำบัดน้ำเสียถ้ามันเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใช่มันต้องบำบัดน้ำเสียได้
อือฮึ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองเอ่อเป็นชีวภาพ
ชีวภาพชีวภาพข้อที่สาม
ข้อที่สามอ่าอาหารมนุษย์
คนไม่น่ากินอะไรแปลก
กินไม่ได้ป่ะพับพลึงถ้าพูดพูดถึงพับพลึงปกติอะคนไม่น่ากินป่ะ
ๆใช่แต่มันเป็นทับพระพึ่งน้ำหรือมันเป็นสาหร่าย
มันแต่มันอยู่ในน้ำป่ะ
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่โอเคข้อสุดท้าย
ใช่ อืม กำจัดศัตรูพืช
อ่ะโอเคหมดเวลาครับผม ได้คำตอบกันแล้วไหมฮะ
ข้อไหนดี
ข้อแรก
ข้อแรกโอเค
แค่ข้อหนึ่งก็ถือว่าหนักใช้ได้เลยทีเดียวครับผม <laughs> คำตอบของน้องๆครับจะตอบว่า
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งครับพืชที่ใช้ในการบำบัดน้ำเสียครับเป็นคำตอบที่ ที่ ผิดนะครับ โอเค
ข้อสี่เลย
ไม่เป็นไรนะครับพลาดไปข้อหนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือเป็นพืชที่ใช้เป็นดัชนีทางชีวภาพครับ
ข้อ
อ๋
นั่นก็คือข้อที่สอง
สอง
อดัชนีทางชีวภาพโอเค
นั่นเองฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายข้อนี้กันสักนิดนึงนะครับ ก็ตัวพลับพลึงธารนี้นะครับเป็นพืชที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดซึ่งพบได้ในประเทศไทยนะครับเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็พลับพลึงธารนี้นะครับก็สามารถใช้เป็นดัชนีบ่งบอกคุณภาพน้ำครับและความสมบูรณ์ของระบบนิเวศได้เนื่องจากว่าพลับพลึงธารนี้นะครับจะเติบโตได้ดีครับเฉพาะในแหล่งน้ำใสสะอาดและมีปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำสูงครับคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมอนะครับผมตั้งอยู่ที่วิทยาเขตภูเก็ตครับโดยนักศึกษาที่เรียนคณะนี้นะฮะจะมีสมรรถนะคือความเชี่ยวชาญการใช้เทคโนโลยีในการจัดการสิ่งแวดล้อมรวมถึงเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการจัดการชายฝั่งครับเพียงข้อแรกก็เจอคำถามยากกันไปซะแล้วนะครับ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับข้อต่อไปอาจจะง่ายก็ได้
สู้ข้อต่อไปค่ะ
ข้อข้อต่อไปต้องได้ค่ะ
เนาะ อาจจะตรงกับความถนัดของน้องๆก็ได้ครับพร้อมกันไหมฮะ
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สองกันเลยดีกว่าครับคำถามข้อที่สองนี้นะครับจะมีมูลค่าของคำถามอยู่ที่สองร้อยบาทครับคำถามนี้นะครับส่งตรงจากโครงการจัดตั้งคณะนวัตกรรมการเกษตรและประมงครับคำถามมีอยู่ว่า ข้อใดไม่ใช่สาขาอาชีพที่มีความจำเป็นในการพัฒนาเร่งด่วนตามแผนปฏิบัติการด้านการผลิตและพัฒนากำลังคนครับ มาดูตัวเลือกกันนะครับข้อที่หนึ่งครับ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ข้อสองครับพลังงานและพลังงานทดแทน ข้อสามอาหารและเกษตร ข้อสี่ครับบริหารธุรกิจ อ่ะโอเคสามสิบวินาทีนะครับให้ปรึกษากันดีๆครับผมเริ่มครับ
อ่า ข้อแรก
ข้อแรก การสื่อสารการสื่อสารจริงๆอะ
การสื่อ การสื่อสารอะจำเป็นนะ
แต่น้องคิดว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นการเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเราเมื่อกี้
อะไร
พัฒนากำลังคนอะ
อ่าฮะ
ในการผลิตซึ่งบริหารอะก็จะสำคัญอาหารช่วงนี้ก็ต้องสำคัญเพราะว่าอยู่ในยุคที่ขาดแคลนอาหารแล้วก็อะไรนะเอ่อพลังงานทดแทนอันนี้ก็ยิ่งสำคัญน้องคิดว่าถ้าถ้าไม่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยอาจจะเป็นแบบการสื่อสาร
อือฮึ สำคัญ อือฮึ พลังงาน อือฮึ การสื่อสารเหรอ
เพราะพัฒนากำลังคนในการแบบเหมือนกับการผลิตหรือเปล่าเมื่อกี้โจทย์อะ
พี่ว่าการสื่อสารมันมันสามารถเพิ่มจำนวนคนได้นะ
แต่อาจจะแบบว่าอาจจะไม่เกี่ยวหรือเปล่าการบริหารนะ
อ่ะโอเคหมดเวลาครับผม ต้องตัดสินใจแล้วนะฮะ
น้องว่าข้อหนึ่ง
ข้อไหนดี ข้อหนึ่ง อ่ะข้อหนึ่งก็ได้
อ่ะมาดูกันครับอ่ะข้อนี้ตอบว่าอะไรครับคำตอบ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
คำตอบข้อที่หนึ่งเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับเป็นคำตอบที่ ที่ ผิดนะครับ น่าเสียดายนะครับผม คำตอบข้อนี้นะครับข้อที่ถูกต้องก็คือบริหารธุรกิจครับข้อที่สี่นั่นเองฮะการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการด้านการผลิตและพัฒนากำลังคนนะครับในสาขาอาชีพที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต่อการพัฒนาประเทศตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเจ็ดสาขาอาชีพครับได้แก่โลจิสติกส์โครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์และซัพพลายเชนหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและดิจิทัลคอนเทนต์ อาหารและเกษตรปิโตรเคมีเคมีภัณฑ์พลังงานและพลังงานทดแทนตลอดจนสาขาแม่พิมพ์เพื่อพัฒนาต้นแบบการผลิตและพัฒนากำลังคนคุณภาพให้มีสมรรถนะที่จำเป็นและตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ ซึ่งทั้งเจ็ดสาขาอาชีพดังที่กล่าวมานี้นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งห้าวิทยาเขตก็มีการเรียนการสอนและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสาขาอาชีพดังกล่าวด้วยครับ ทั้งนี้นะฮะน้องๆก็สามารถสนใจนะครับดูรายละเอียดได้ที่ศูนย์รับนักศึกษาและการทดสอบครับตอนนี้ยังไม่ได้มีทุนการศึกษาเก็บไว้ในกระเป๋านะครับผม <laughs> ยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อข้อที่สามนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไปต่อกันเลยครับคำถามข้อที่สามครับคำถามข้อนี้ฮะมีมูลค่าอยู่ที่สามร้อยบาทครับ เป็นคำถามจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ ฟังคำถามดีๆนะครับคำถามมีอยู่ว่าสถาปัตยกรรมศาสตร์ชื่อว่าหอเอ็นแห่งเมืองปีซ่า ตั้งอยู่ในประเทศใดครับ ข้อหนึ่งครับประเทศฝรั่งเศส ข้อสองครับประเทศอิตาลี ข้อสามครับประเทศสเปน และข้อสี่ครับประเทศอังกฤษ สามสิบวินาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ข้อแรกข้อแรกเป็นอะไรนะข้อแรก
ฝรั่งเศสหรือเปล่า
ฝรั่งเศส
ใช่ข้อสองอิตาลีข้อสามสเปนอังกฤษ
อิตาลี อืมสเปน อังกฤษ
เอ่ม
ฝรั่งเศสเราตัดละก่อนเพราะว่ามันมีหอไอเฟล
โอเค
อ่า อังกฤษ
อังกฤษอังกฤษไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
อังกฤษมันน่าจะขึ้นชื่อเรื่องอื่นไหม
อืมแต่ถ้าอิตาลีอะสถาปัตยกรรมมันก็โอเคนะมันเด่นมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าในเมืองเมืองเขาจะมีแบบ ดูดีอันเออมีทิวทัศน์ที่สวยอัน
อืม ใช่น้องคิดว่าน่าจะเป็นอิตาลี
ใช่ รู้สึกว่าคุ้นๆด้วย
คุ้นๆเนาะ
โอเคหมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้ได้คำตอบกันไหมครับ
ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นคำตอบของน้องๆจะตอบว่า
ข้อสองค่ะอิตาลี
ข้อสองค่ะ
อิตาลีนะครับผมมาดูกันครับว่าคำตอบที่น้องๆตอบมาถูกกันไหมนะครับและคำตอบคำข้อสองนะครับอิตาลีครับเป็นคำตอบที่
ค่ะ
ที่ ถูกต้องนะครับ และข้อนี้นะครับตอบถูกตรงกับข้อที่สามนะครับรับทุนการศึกษาไปเลยครับสามร้อยบาท หอเอนเมืองปีซ่านี้นะครับตั้งอยู่ที่เมืองปีซ่าประเทศอิตาลีครับก็เป็นหอระฆังของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เริ่มสร้างขึ้นนะครับเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมคริสตศักราชหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามครับ และสร้างเสร็จเมื่อปีคริสตศักราชหนึ่งสามห้าศูนย์ครับซึ่งใช้เวลาในการสร้างประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปี แต่การก่อสร้างนั้นนะครับก็จะมีการหยุดชะงักขึ้นนะครับถึงสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกนะครับก็คือหยุดสร้างเมื่อสร้างไปได้ถึงชั้นที่สามครับ เนื่องจากพื้นใต้ดินนะฮะเป็นพื้นดินที่นิ่มทำให้หอนะครับมีการยุบตัว และต่อมาในปีคริสตศักราชหนึ่งสองเจ็ดสองนะครับ จิโอวานนี ดีซิโมนนะครับได้สร้างให้เอนกลับไปอีกด้านหนึ่งเพื่อให้เกิดความสมดุลครับ แต่การก่อสร้างในครั้งนี้นะครับก็ต้องหยุดชะงักขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเกิดสงครามนั่นเองครับ น้องๆนะครับที่สนใจนะครับด้านการออกแบบหรือสถาปัตยกรรมศาสตร์ขอแนะนำนะครับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งอยู่ที่วิทยาเขตตรังของเรานี่เองนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากเรียนคณะนี้ก็ไปศึกษาข้อมูลดูกันได้ครับไปต่อข้อที่สี่กันเลยดีกว่ากำลังคึกนะครับ
ค่ะ
นะคะ
โอเคต่อไปนะครับคำถามข้อที่สี่ครับข้อนี้ฮะมูลค่าของคำถามจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ เป็นคำถามจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับคำถามมีอยู่ว่าการแปลความหมายจากแผนที่ครับต้องใช้องค์ประกอบใดมากที่สุดครับ ช้อยนะครับข้อที่หนึ่งครับ ทิศทางครับ ข้อสองครับสัญลักษณ์ ข้อสามมาตราส่วน และข้อสี่ครับพิกัดภูมิศาสตร์ ข้อนี้ก็คิดดีๆนะครับคิดว่าไม่ยากมากนะครับ สามสิบวินาทีครับเริ่มจับเวลาครับ
อ่า
โอเค ทิศไม่ใช่เข็มทิศมีเข็มทิศเข็มทิศเราใช้เข็มทิศได้ไม่ได้เอ่ม
ผิด กับแผนที่ไม่ได้ อ่าสัญลักษณ์
สัญลักษณ์สัญลักษณ์อะใช้เยอะมากเลยนะแม่น้ำถนนป้ายต่าง
ใช่แล้วในแผนที่อ่ะมันต้องใช้สัญลักษณ์เป็นตัวหลักเลยอืม
ๆใช่ ใช่ อะไรอีกนะเอ่อ
มาร์กไว้ก่อน
มาตราส่วนมาตราส่วนไม่น่าจะเกี่ยว
มาตราส่วนอันนี้น่าจะเป็นพวกระยะทางพวกนี้ไหมอืม
สัดส่วนไม่น่าเกี่ยว ใช่พิกัดภูมิศาสตร์ก็ไม่ได้มี จี พี เอส มีดาวเทียมฉะนั้น
ใช่ใช่
สัญลักษณ์
อืม
ดิว
สัญลักษณ์โอเค
ดิว
เดี๋ยว
สัญลักษณ์นะ
สัญลักษณ์
มั่นใจนะ
แน่
<laughs> มั่นใจ
ไม่ลังเลสิ
ไม่
ดูเหมือน
เลือก
โอเค
น้องๆจะได้คำตอบกันแล้วนะครับผมตอนนี้หมดเวลาพอดีครับ
แล้ว
ค่ะ
ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วตอบว่า
สัญลักษณ์ค่ะ
สัญลักษณ์ค่ะ
สัญลักษณ์ครับเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องนะครับ
ดิวสำเร็จ
ดิวสำเร็จ
ครับ และข้อนี้ตอบถูกนะครับรับไปอีกสี่ร้อยบาทนะครับรวมกับของเดิมที่มีอยู่แล้วสามร้อยบาทเป็นเจ็ดร้อยบาท สัญลักษณ์ในแผนที่นะครับจะแสดงถึงสิ่งต่างๆเลยที่ปรากฏในสภาพพื้นที่จริงครับ ดังนั้นนะครับการแปลความหมายจากแผนที่นะครับก็เลยต้องใช้สัญลักษณ์ครับประกอบการพิจารณามากที่สุดครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ฮะตั้งอยู่ที่วิทยาเขตปัตตานีซึ่งหลักสูตรหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภูมิศาสตร์ที่จะทำให้เรานะครับเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นครับ ตลอดจนความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับสิ่งรอบตัวผ่านการนำเสนอทั้งในรูปแบบแผนที่ฐานข้อมูลภูมิศาสตร์ และแบบจำลองเชิงพื้นที่ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจสภาพของพื้นที่และความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในทุกๆมิติครับ มาครึ่งทางแล้วครับก็โอเคมาดีอยู่นะฮะ
สู้ค่ะสู้ไหม
ต่อไปเป็นคำถามข้อที่ห้านะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
โอเคค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ครับผมคำถามข้อที่ห้านี้นะครับมีมูลค่าคำถามอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ
ต้องได้นะ
ค่ะ
โอเคครับ
ต้องได้
คำถามนี้ครับส่งตรงจากคณะวิทยาศาสตร์ครับ และคำถามมีอยู่ว่าค้างคาวนะครับอาศัยสิ่งใดครับในการนำทางและหาอาหารครับ มาดูช้อยครับข้อที่หนึ่งฮะ ปีกครับ ข้อสองครับคลื่นเสียงครับ ข้อที่สามตาครับ และข้อสี่ฮะจมูก อ่ะสามสิบวินาทีนะครับปรึกษากันครับเชิญครับ
ปีกไม่ใช่ไก่ก็มีปีก
บินได้เฉยๆใช้บินอืม
บินได้เฉยๆ หูหูใช้ฟังฟังไม่น่าจะใช่เพราะว่าถ้าสัตว์อย่างอื่นก็ใช้หูได้
ใช่
แต่ค้างคาวมันมีสิ่งพิเศษมันมีคลื่นเสียงถูกป่ะ
ใช่ใช่เวลาสังเกตเวลาดูสารคดีอะมันจะมีคลื่นเสียงเวลารอบๆตัวเขา
ใช่ ใช่
สค้างคาวอะเวลาเขาสแกนออกมาเออ
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าคลื่นเสียงแล้วถ้าเราเปิดวิทยุอะแล้วค้างคาวจะมาได้เปล่า
ไม่แน่อาจจะมา
เอ๊ะ
เออ
แต่เวลาเขาล่อนกเขาก็ล่อกับคลื่นเสียง
คลื่นเสียงมันมีประโยชน์หลายๆอย่างไง
ใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่ะโอเคหมดเวลาครับผม
จมูกก็ไม่ได้ อ่ะขึ้นเสียงนะ
โอเคดิว
ดิว
โอเคได้ข้อสรุปไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอเคข้อนี้ตอบว่าอะไรครับ
ได้ค่ะ
ขึ้นเสียงค่ะ
ขึ้นเสียงค่ะ
ตอบว่าคลื่นเสียงนะครับมาดูกันครับคลื่นเสียงเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมนะครับ และคลื่นเสียงนะครับเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องนะครับ โอ้โหสามข้อรวดเลยนะครับทีนี้มาดีกันเลยทีเดียวข้อนี้นะครับตอบถูกรับเพิ่มไปเลยครับห้าร้อยบาท
ค่ะ
เนื่องจากว่าค้างคาวนี้นะครับเป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางคืนครับสัญชาตญาณอย่างหนึ่งของค้างคาวก็คือมักจะใช้คลื่นเสียงครับที่มีความถี่สูง โดยจะมีการส่งคลื่นเสียงนี้นะครับออกไปแล้วก็สะท้อนกลับมาเพื่อให้รู้ว่าบริเวณนั้นมีอาหารสำหรับพวกมันอยู่จริงครับนักวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับหลายท่านมีความเชี่ยวชาญด้านค้างคาวโดยเฉพาะล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับ นักวิจัยมอร่วมกับเครือข่ายนานาชาติผลักดันมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งแรกของประเทศเมียนมาครับ โดยมีส่วนร่วมในการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งได้พบค้างคาวสามชนิดใหม่ครับ และอีกสามชนิดนะครับที่มีการรายงานเป็นครั้งแรกในประเทศเมียนมาด้วยครับ อ่าโอเคตอนนี้เหลือคำถามอีกสองข้อนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอให้ถูกทั้งสองข้อเลยแล้วกันเป็นกำลังใจให้ <laughs> คำถามข้อที่หกนี้นะครับมูลค่าของคำถามจะอยู่ที่หกร้อยบาทครับ
ขอให้ถูกนะคะ
ทวีคูณเลย
เยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ต้องได้
ครับคำถามนี้ครับส่งตรงจากศูนย์กิจการนานาชาติและสื่อสารองค์กรของเรานี่เองครับ ปกติดื่มกาแฟกันไหมฮะทั้งสองคน
ดื่มค่ะ
เป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ
ครับ ปัจจุบันนะครับนับว่ากาแฟนี้นะฮะนับว่าเป็นเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยมกันอย่างมากเลยนะครับซึ่งในโลกนี้นะครับเรามีหลายประเทศเลยครับที่ทำการผลิตกาแฟแต่ละประเทศก็จะมีเอกลักษณ์และรสชาติที่แตกต่างกันออกไปมาดูคำถามข้อนี้กันนะครับคำถามมีอยู่ว่าประเทศใดเป็นประเทศที่ผลิตกาแฟมากที่สุดในโลกครับ ตัวเลือกครับข้อหนึ่งฮะอินโดนีเซียครับ ข้อสองครับบราซิลครับ ข้อสามโคลัมเบียครับ และข้อสี่ครับเวียดนามครับ โอเคสามสิบวินาทีครับเริ่มจับเวลาครับ
ดื่มแต่ไม่เคยรู้ว่ามันมาจากไหน
อินโดนีเซียบราซิลโคลัมเบียเวียดนาม
ใช่
ถ้าดังๆอ่ะกาแฟบราซิล
กาแฟบราซิลใช่ป่ะ
ถ้าที่รู้นะ
อือฮึ
แค่ที่รู้เลย
ที่รู้เลย
นอกนั้นไม่รู้ <laughs> นอกนั้นไม่รู้แค่นั้น
เลือกเลยไหม
เอาเท่าที่รู้รู้บราซิลเอาบราซิล
ถ้า บราซิล ไม่อินโด
ไม่อินโด
ไม่โคลัมเบีย
ไม่โคลัมเบีย
โอเค
ไม่เวียดนามด้วย
โอเค
เวียดนามปอเปี๊ยะดัง
เวียดนามปอเปี๊ยะ
ไม่เกี่ยว <laughs> กาแฟบราซิลนะ
กาแฟบราซิล
โอเคค่ะ
เหมือนจะได้คำตอบแล้วนะครับผม
ไม่เปลี่ยนใจ โอเค
โอเคก็หมดเวลาพอดีครับตอนนี้ครับ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
อันนี้รู้จริงหรือว่าเดาครับ
สุ่มเอาค่ะ
เท่าที่รู้ค่ะ
สุ่มเอาใช่ไหมครับ มาดูกันนะครับว่าน้องๆจะตอบว่าอะไรครับข้อนี้จะตอบว่า
บราซิลค่ะ
บราซิลค่ะ
บราซิลนะครับและคำตอบของน้องๆนะครับบราซิลครับเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องนะครับ ตอนนี้น้องๆก็ตอบถูกข้อสามข้อสี่ข้อห้าและข้อหกรวดกันเลยทีเดียวตอนนี้มูลค่าทุนการศึกษาของน้องๆนะครับรวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับไปคำถามข้อที่เจ็ดกันเลยครับคำถามข้อนี้ครับมูลค่าของคำถามอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับ และคำถามข้อนี้ฮะเป็นคำถามจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ ฟังคำถามกันครับ คำถามมีอยู่ว่า ในการกลั่นน้ำมันดิบ สารที่ให้มาตัวไหนสามารถกลั่นออกมาเป็นลำดับแรกสุดครับ ตัวเลือกครับข้อที่หนึ่งครับ น้ำมันเบนซินครับ ข้อที่สองครับน้ำมันดีเซลครับ ข้อที่สามครับน้ำมันก๊าซครับ และข้อที่สี่ครับน้ำมันหล่อลื่นครับ ข้อสุดท้ายนี้ขอให้น้องๆโชคดีครับสามสิบวินาทีปรึกษากันครับ
เบนซิน
เบนซินดีเซล
ดีเซล ก๊าซหล่อลื่น
ก๊าซหล่อลื่น
ก๊าซไหม
ก๊าซ
ก๊าซไหม
น้ำมันก๊าซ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 ก็คือน้ำมัน เบนซินหรือเปล่าหรือเอ๊ะ
อืมอืม น้ำมันก๊าซคือ
หล่อลื่นไม่แต่หล่อลื่นไม่น่า
ดีเซลกับเบนซินอะ
เบนซิน
เบนซิน
อืมเบนซิน
เบนซิน
เบนซิน
แน่ใจ
ไม่มั่นใจแต่ก็ต้องมั่นใจ
อ่ะ
อ่ะโอเคหมดเวลาครับผม
เบนซิน จากฟิล์ม
ลองตอบแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ข้อนี้จะตอบว่าอะไรครับ
ข้อไหน
เบนซินค่ะ
โอเคตอบว่าน้ำมันเบนซินนะครับ
ค่ะ
มาดูกันครับ และข้อนี้ครับน้ำมันเบนซินฮะเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยรอดแล้ว
และรับไปเลยครับอีกเจ็ดร้อยบาทรวมกับของเดิมที่มีอยู่นะครับเป็น สองพันห้าร้อย บาท คำอธิบายข้อนี้นะครับน้ำมันเบนซินนะฮะเป็นน้ำมันที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบน้อยที่สุดครับ จึงเกิดการเดือดก่อนแล้วก็ระเหยขึ้นไปฮะ ควบแน่นเป็นของเหลวออกมาก่อนนั่นเองครับ คณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานะครับได้เปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมเคมีซึ่งหลักสูตรนี้นะครับได้เปิดให้เรียนรู้อย่างเจาะลึกและเพิ่มเติมข้อมูลความรู้ในหลากหลายด้านอีกด้วยครับ ใครสนใจที่อยากเข้าต่อศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับแนะนำเลยฮะคณะนี้ครับและในช่วงที่หนึ่งนี้นะครับน้องๆก็ได้ตอบถูกไปทั้งหมดห้าข้อนะครับเสียดายนะครับวันนี้ที่แจ็คพอตของเราไม่แตกนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีอีกหนึ่งช่วงนะครับให้น้องๆได้ลุ้นโบนัสนะครับรับทุนการศึกษาเพิ่มเติมกลับบ้านไปสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว กับช่วงนี้นะครับช่วงที่มีชื่อว่าหมุนลุ้นโชค กติกาในช่วงหมุนลุ้นโชคน้องๆจะต้องหมุนวงล้อเพื่อลุ้นรับโชคโบนัสกลับบ้านโดยภายในวงล้อจะมีของรางวัลต่างๆและทุนการศึกษาสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับกับช่วงนี้ฮะหมุนลุ้นโช ดโอเคน้องๆเข้าใจกติกาในช่วงนี้กันแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคก็คือพี่จะมีวงล้อนี้ให้นะฮะซึ่งภายในวงล้อก็จะมีของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยครับน้ำดื่มเสื้อที่ระลึกครับเจลแอลกอฮอล์และชั่วโมงกิจกรรมนักศึกษานะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีทุนการศึกษาครับห้าร้อยบาทและสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว วันนี้ก็จะให้ส่งตัวแทนออกมาหมุนวงล้อนี้นะครับเพื่อรับทุนการศึกษาเพิ่มเติมกลับบ้านกันไปนะฮะใครจะเป็นตัวแทนดีครับ
ส่งน้องเชอไปเลยค่ะ
แตะบุญแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ส่งส่งส่งบุญไป
เออหรือว่าเตะกันได้นะฮะแบบส่งพลังกันได้
แต่แต่แต่ต่อแต่น้องแต่น้องค่ะ
โอเคนะครับประจำที่นะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเชิญครับหมุนได้เลยครับ
แต่นะ
มาลุ้นกันนะฮะว่าน้องๆจะได้อะไรกลับบ้านนะครับแอบลุ้นแทนเหมือนกันครับโอ้ โอเคครับและวันนี้นะครับน้องๆก็หมุนได้น้ำดื่มไปนะครับนั้นรับน้ำดื่มกลับบ้านไปเล
ขอบคุณค่ะ
ย เอาเชิญด้านหน้านี้นะครับสรุปนะครับทุนการศึกษานะครับวันนี้ที่น้องๆได้รับไปทั้งสิ้นนะครับในช่วงที่หนึ่งก็คือ สองพันห้าร้อย บาทนะครับและในช่วงนี้ก็ได้รับน้ำดื่มเพิ่มเติมกลับบ้านไปนะครับผมก็ แสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองคนด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากนะฮะวันนี้ที่มาร่วมเล่นเกมกับพวกพี่ในรายการวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมโอเคครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับสถานที่หอประวัติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มากๆครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้ในการถ่ายทำวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะฮะใน อี พี ถัดไปครับทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะฮะเวลา สิบโมงทางช่อง PSUConnext วันนี้ผมนะครับน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ